ป้ายรถตู้นะครับตัวอักษรเนี่ยจะขึ้นต้นด้วยฮอนกฮูกเสมอ ถ้าเป็นป้ายกรุงเทพนะครับ จะไม่มีเลขตัวเลขนำหน้านี่สังเกตแบบเบื้องต้นก่อนนะแต่ที่สำคัญจริงๆแล้วเนี่ยต้องดูในสำเนาเล่มถึงจะชัวร์นะครับ แล้วก็ดูหน้า 18 ควบคู่กันด้วยจะประมาณนี้โอเค เรารู้ด้านหน้าแล้ว แล้วก็รู้ที่สำคัญเป็นป้ายฟ้าแท้เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะครับอ่ะข้างในนะครับก็จะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะครับ เบาะหนังและที่สำคัญนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้เนี่ยในตลาดเนี่ยมีค่อนข้างน้อยอันนี้ผมบอกตรงเลยมีค่อนข้างน้อย ส่วนมากที่เจอนะที่ผมขายมาจะเป็นเกียร์ธรรมดาซะส่วนใหญ่นะครับประมาณนี้เลย และก็ที่สำคัญคันนี้เป็นเบาะครบด้วย 11 ที่นั่งเหมือน FC ซื้อสดไปเนี่ยเบาะเนี่ยก็สามารถเข้าไปโอนขนส่งได้เลยเข้าไปโอนขนส่งได้เลยนะครับ เบาะเนี่ยครบมีด้านในจะเป็นเนี่ยนับเลย 1 2 3 4 5 9รวมคู่หน้าเป็น 11 ที่นั่งครบตามที่จดทะเบียนของขนส่งนั่นเองนะครับและที่สำคัญมีจอกลางเพดานไว้ด้วยลุ้นด้วยนะเนี่ยว่าติดหรือเปล่า เดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะติดหน้าจอยังใหม่อยู่เดี๋ยวขอไปสปาไปเชื่อมต่ออะไรแบบให้มันลงตัวนิดนึงเดี๋ยวผมมารีวิวแบบละเอียดให้ FC ดูอีกทีนึง